พระร่วงนั่งหน้าโหนก เชตุพนสุโขทัยเนื้อดิน สวัสดีครับวันนี้เรามาชมพระกรุนะครับพระกรุเนื้อดิน ขนาดเล็กนะครับขนาดเล็ก เล็กกว่าข้อนิ้วก้อยนะครับเป็นพระเชตุพนนะเขาเรียกกันพระเชตุพน พระพิมพ์นี้นะครับจะมีขึ้นที่สุโขทัยแล้วก็กำแพงเพชรนะครับซึ่งก็ถือว่าทั้งสุโขทัยและกำแพงเพชรก็เป็นพระยุคเดียวกันนะครับคือยุคสุโขทัยด้วยกัน นะครับแต่สำหรับพิมพ์นี้เนี่ยจะมีเอกลักษณ์ก็คือว่าหน้าเขาเนี่ยจะค่อนข้าง จะโหนกใหญ่ขึ้นมานะครับเขาก็เลยเรียกว่าพระร่วงนั่งหน้าโหนกหรือบางคนเขาก็เรียกว่า เชตุพนหน้าโหนกนะครับหรือถ้าขึ้นที่กำแพงเพชรเนี่ยก็เรียกว่าพระกำแพงหน้าโหนกนะครับสำหรับองค์นี้นะครับเป็นพระเนื้อดินนะ ซึ่งบอกว่าขึ้นที่สุโขทัยก็ต้องสังเกตที่เนื้อพระนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นพระที่ขึ้นที่กำแพงเพชรเนี่ยเนื้อเนี่ย จะออกเนื้อละเอียดกว่านะครับเนื้อละเอียดแล้วก็ มีความนุ่มนะครับมีความนุ่มตาแต่ถ้าเกิดเป็นเนื้อพระที่ค่อนข้างจะ แข็งนะครับแล้วก็ออกจากแกร่งแล้วก็กระด้างขึ้นมานิดนึงเนี่ยก็จะเป็น ที่สุโขทัยนะครับจะตีเข้าที่สุโขทัยนะครับอย่างองค์นี้เนี่ยผมก็จะตีเข้าที่สุโขทัย นะครับลองชมดูนะครับพระ เชตุพนหน้าโหนกนะครับ จะเห็นว่าผิวเนี่ยจะดูแล้วจะหยาบตานิดนึงนะครับ พระจะไม่ใช่เป็นดินเนื้อละเอียดนะครับพระจะดูหยาบตานะครับแล้วก็ธรรมชาติพระกุก็ต้อง มีคราบกรุนะครับฝ้ากรุนวลดินที่ติดอยู่ตามพื้นผิวนะครับขององค์พระ นะครับ ครับ จะสังเกตใบหน้านะครับในหน้าจะอูมใหญ่ขึ้นมาเลยนะครับ เป็นชื่อพิมพ์พระ เชตุพนหน้าโหนกนะครับ แต่องค์นี้นี่หน้าตาติดไลๆนะครับติดลูกตาไลๆจมูกนะครับไลๆนะครับนี่ใบหู นะครับ พระองค์นี้เนี่ยจะเห็นว่าจริงๆแล้วเขาจะเป็นพระสามเหลี่ยมนะครับอันนี้จะเห็นเส้นบังคับพิมพ์อยู่นะครับเส้นบังคับพิมพ์แต่ว่าไม่ได้ตัดปีกส่วนที่เนื้อเกินบังคับพิมพ์ออกไป นะครับ บางองค์เนี่ยก็จะตัดเป็นสามเหลี่ยมเลยนะครับตัดเป็นสามเหลี่ยม นะครับ ตัดก็เขาก็จะใช้ไม้ไผ่ตัดนะครับหมายก่อนน่าจะเป็นไม้ไผ่ เหลาบางๆแล้วก็กรีดออกเนื้อดินนะครับ ก่อนที่จะเอาไปเผานะครับ พระเนี่ยเนื้อดินองค์นี้เนี่ยจะมีธรรมชาติของ ลาดำนะครับลาสีดำพวกนี้นะครับก็ ลาดำ ลากระจายอยู่นะครับ มีลากระจายอยู่ตามผิว นะครับแล้วก็มีคราบกรุกลบด้วยนะครับ กบบนลาบ้างลาขึ้นทับคราบกรุบ้างนะครับทับไปทับมานะครับ เป็นธรรมชาติของพระกรุ เนื้อดินหรือเนื้อชินนะครับจะคล้ายๆกันก็คือมีลาขึ้น สีดำลักษณะนี้ พระปางสมาธินะครับ ตัวองค์ลำตัวองค์พระกับวงแขนเนี่ย จะไม่ได้ยกศูนย์เหมือนตัว ศีรษะขององค์พระนะครับ อันนี้ตัวเข่านะครับเข่าแข้ง ด้านหลังก็เป็นธรรมชาตินะครับพระกดมือนะครับมีรอยนิ้วมือ นะครับเล็กๆแล้วก็มีลาดำนะครับ มีคราบกู่ ทับไปทับมาบนลาดำนะครับลาดำก็เข้มบ้าง นะครับจางบ้าง นะครับตามธรรมชาติ ดูไม่ได้จงใจอะไรนะครับ ลักษณะของการปิ้น กดเข้าไปในพิมพ์แล้วก็เนื้อดินปิ้นขึ้นมานะครับ ก็มีทั้งพระผ่านสภาพมีทั้งบิ่นใหม่บิ่นเก่านะครับอันนี้ก็จะมีบิ่นใหม่มีแผลใหม่ด้วย นะครับสำหรับองค์นี้ อันนี้คือคราบกรุสีน้ำตาลเทาๆเนี่ยนะครับ คราบพวกนี้ล้างออกยากมากนะครับจะฝังแน่นอยู่ใน ผิวของพระไปแล้ว ขอบนะครับ ขอบก็เป็นลักษณะของการกดพิมพ์พอดีพอดีนะครับก็มีปิ้นปิ้น พลิ้วๆอยู่นะครับ ไม่ได้มีการตัดปาดอะไรนะครับสำหรับองค์นี้ นะครับ โอเค พระร่วงนั่งหน้าโหนกเชตุพนสุโขทัยเนื้อดินขอบคุณครับ